อ่ะนะครับหลังจากที่แกะนะครับ อ่าดูนะครับชุดลูกสูบนะครับก็เห็นแล้วนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่นะครับ สรุปนะครับก็ ลูกสูบนะครับแตกนะครับ อ่า คันนี้นะครับท่านเจ้าของนะครับแกบอกว่าแก เพิ่งทำมานะครับได้ไม่นานนะครับเดือนกว่าๆนะครับแล้วก็ไล่น้ำมัน อะไรนะ e ยี่สิบ ใช่ไหมทีน ไล่น้ำมัน e ยี่สิบ นะครับแต่พอดีนะครับเมื่อวานนะครับเดินทางไกลนะครับไปต่างอำเภอนะครับ ปั๊มนะครับแถวนู้นนะครับไม่มี e ยี่สิบ นะครับก็เลยใส่เก้าสิบเอ็ดนะครับ อ่าแล้วก็ขี่รถกลับบ้านนะครับ ประมาณ ร้อยกว่าๆนะครับบอกว่างั้นนะครับไม่ได้เร็วมากนะครับ สรุปนะครับอ่าลูกสูบ เกิดอาการเบรกนะครับ ดังป๊อกนะครับ แล้วก็ไม่มีแรงอัดไปเลยนะครับ เลยได้เอามาให้เราดูนะครับพอแต่เรารื้อดูนะครับลูกสูบก็แตกนะฮะอ่ะเดี๋ยวหลบช่างทีนก่อนนี่นะครับ Dream หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ อ่าแกะมาเลยช่างทีน มาออกหรือยัง อ่าทีนดูก้านสิเป็นอะไรไหม อ่ะวัดดูสิครับ ว่ามันกี่มิลวัดดูหน่อยครับว่ามันกี่มิล ชึบ กี่มิลช่าง
ห้าสาม
เท่าไหร่นะ
ห้าสิบสามมิล
อ่ะเป็นลูกห้าสิบสามมิลนะครับ ห้าสิบสามมิลนะครับแต่มีรอย หลบนะครับนี่ แคมน่าจะเป็นแคม
เบอร์สอง
เบอร์สอง หรือเปล่าไม่ทราบนะครับแต่ก็ต้องหลบตามเขานะครับเนื่องจากว่าเราแก้งานนะครับ อ่ะ เดี๋ยวทำเสร็จยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคนะครับ